สวัสดีค่ะทุกคนก็พบกันอีกแล้วนะคะ ก็ <laughs> ห่างหายไปนานเลยนะคะ ก็เพิ่นเพิ่งจะว่างจากการขึ้นฝึกวอร์ดออนไลน์นะคะ เดี๋ยววันนี้เพิ่นก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการแปลผล arterial blood gas นะคะ ซึ่งก็บอกเลยว่าไม่ยากแน่นอนนะคะ ถ้าเราอะทำความเข้าใจไปทีละ step step ตอนเพิ่นก็เป็นคนที่แรกๆก็ไม่ค่อยเข้าใจนะคะ แต่เพราะว่าขึ้นวอร์ดก็อาจารย์ก็สอนก็แนะนำให้แบบจำเป็นทีละ step เป็นกราฟนะคะ ก็มันก็เป็น trick ถ้าเราจำได้ง่าย มันก็กลายเป็นเรื่องไม่ยากเลยสำหรับการแปลผล arterial blood gas นะคะ ซึ่ง arterial blood gas ก็คือประเมินเพื่อประเมินสมรรถภาพของปอดนะคะ ในด้านการหายใจ ด้านภาวะออกซิเจน การแลกเปลี่ยนก๊าซและก็ภาวะกรดด่างในร่างกายนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มแปลกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ arterial blood gas นะคะ ก็จะดู สอง ขาหลักๆด้วยกัน ขาแรกนะคะก็คือ pH ก็จะดูความเป็นกรดด่าง อีกขาหนึ่งก็จะดูภาวะของ hypoxia นะคะ ซึ่งเราจะมาดูตัว pH กันก่อนนะคะ pH นี่ก็จะมีค่าปกติคือ เจ็ดจุดสามห้า ถึง เจ็ดจุดสี่ห้า นะคะ ถ้า pH น้อยกว่า เจ็ดจุดสามห้า แสดงว่ามีมีภาวะเลือดเป็นกรดนะคะ หรือเรียกว่า acidosis ถ้า pH มากกว่า เจ็ดจุดสี่ห้า นะคะ แสดงว่ามีภาวะเลือดเป็นด่างนะคะ ก็คือ alkalosis ค่ะ ต่อมาเราก็จะดูว่ามีภาวะเป็นกรดหรือว่าเป็นด่างจากการหายใจหรือว่าจากการเผาผลาญ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูจากภาวะเป็นกรดก่อนนะคะ ถ้าเป็นกรดเป็นกรดจากการเผาผลาญนะคะ หรือเรียกว่า metabolic นะคะ เราก็จะดูตัว bicarb นะคะ ซึ่งตัว bicarb นะคะ จะมีค่าปกติอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก นะคะ ซึ่งตัว bicarb นี้นะคะ ตัวมันเองเป็นด่างนะคะ ถ้า bicarb นะคะมีค่านะคะน้อยกว่า ยี่สิบสอง นะคะ ก็แสดงว่ามีภาวะเลือดเลือดเป็นกรดจากการเผาผลาญนะคะ ต่อมาเราก็จะดูตัว base excess นะคะ ซึ่ง base excess นะคะ ค่าปกตินะคะคือ ลบสองจุดสี่ ถึง สองจุดสาม ตัว base excess ก็ตัวมันเองก็จะมีความเป็นด่างเหมือนกันนะคะ ถ้ามีภาวะเลือดเป็นกรดจากการเผาผลาญนะคะ base excess ก็จะน้อยกว่า ลบสองจุดสี่ ค่ะต่อมาเราก็จะดูว่าถ้าเป็นกรดจากการหายใจนะคะ เราก็จะดูตัว พี เอ ซี โอ ทู นะคะ ซึ่ง พี เอ ซี โอ ทู นี้มีค่าปกติคือ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า มิลลิเมตรประหลอดนะคะ ซึ่ง พี เอ ซี โอ ทู นะคะ ตัวมันเองเป็นกรดนะคะ ถ้ามีภาวะเลือดเป็นกรดจากการหายใจนะคะ ตัว พี เอ ซี โอ ทู จะมากกว่า สี่สิบห้า นะคะ ต่อมาเราก็จะดูฝั่งด่างนะคะ ถ้าเลือดเป็นด่างก็จะดูได้จากว่าเลือดเป็นด่างจากอาการหายใจหรือว่าจากการเผาผลาญนะคะ ถ้าเลือดเป็นด่างจากการหายใจนะคะ เราก็จะดูได้จาก พี เอ ซี โอ ทู นะคะ ซึ่งค่าปกติของมันก็คือ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า นะคะ แล้วตัวมันเองก็เป็นกรดนะคะ ถ้าเกิดว่าเลือดเป็นด่างนะคะ ตัว พี เอ ซี โอ ทู ก็จะน้อยกว่า สามสิบห้า มิลลิเมตรประหลอดนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นด่างจากการเผาผลาญก็จะดูได้จากตัว bicarb แล้วก็ตัว base excess เหมือนกันนะคะ ถ้าเลือดเป็นด่างนะคะ bicarb นะคะก็จะมากกว่า ยี่สิบหก มิลลิเมตรประหลอดนะคะ แล้วก็ base excess นะคะก็จะมากกว่า สองจุดสาม นั่นเองค่ะ ต่อไปอีกขาหนึ่ง อีกขาหนึ่งแล้วก็จะดูภาวะของ hypoxia ก็จะดูได้จากตัว พี เอ ซี โอ ทู นะคะ อีกอันนึงก็จะดู พี เอ ซี โอ ทู อันนี้จะดูภาวะ hypercapnia แล้วก็เราจะมาดู พี เอ ซี โอ ทู ก่อนนะคะ ซึ่ง พี เอ ซี โอ ทู นะคะ ค่าปกติของมันก็คือ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย มิลลิเมตรประหลอดนะคะ ถ้า พี เอ ซี โอ ทู น้อยกว่า เจ็ดสิบห้า นะคะ ก็แสดงว่ามีภาวะ hypoxia ค่ะ แต่ว่าถ้าคนไข้นะคะ on ventilator นะคะ ก็จะดูได้จากตัวค่า พี เอฟ ratio นะคะ ซึ่งค่า พี เอฟ ratio ก็จะหาได้จาก พี เอ โอ ทู หารด้วย เอฟ ไอ โอ ทู นะคะ ซึ่งค่าปกติของ พี เอฟ ratio นะคะ ก็คือ สามร้อยถึงห้าร้อย ก็คือค่าปกติ ถ้าน้อยกว่า สามร้อย ก็คือมี abnormal gas exchange ถ้าน้อยกว่า สองร้อย ก็คือมีภาวะ severe hypoxia นั่นเองค่ะ อีกขาหนึ่งอันนี้ก็จะดูของภาวะของ hypercapnia นะคะ ก็จะดูได้จาก พี เอ ซี โอ ทู ซึ่ง พี เอ ซี โอ ทู ค่าปกติก็คือ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า มิลลิเมตรประหลอดนะคะ ถ้าเกิดว่ามีภาวะของ hypercapnia ก็คือ พี เอ ซี โอ ทู นะคะ จะมีค่ามากกว่า ห้าสิบ มิลลิเมตรประหลอดนั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน พอจะเข้าใจใช่ไหมคะ ก็อ่าแรกๆก็จะอ่ามันก็จะยากๆไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจหน่อย แต่ว่าเราอ่าก็เริ่มไปทีละ step ไปไปทีละ step มันก็จะเข้าใจได้เองนะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะมีอ่าตัวอย่างเป็นเคสของผู้ป่วยจริงๆนะคะ ซึ่งอ่าเอามาจากที่อาจารย์อ่าให้เป็นเคสมานะคะ จากการขึ้นบอร์ดเดี๋ยวอ่ามีตัวอย่างมามันก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอ่าเคสอ่าแปลผลเคสจริงๆเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผล arterial blood gas ของผู้ป่วยจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแปลกันของวันที่ สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เวลาตีสองสามสิบเอ็ดนาทีนะคะ ก็จะมาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ ดู pH นะคะ ซึ่ง pH ค่าปกติคือ เจ็ดจุดสามห้า ถึง เจ็ดจุดสี่ห้า นะคะ ในผู้ป่วยรายนี้นะคะ มีค่า pH เท่ากับ เจ็ดจุดสองแปดสอง นะคะ ก็คือมีค่าต่ำกว่าค่าปกติคือต่ำกว่า เจ็ดจุดสามห้า นะคะ แสดงว่าเลือดเป็นกรดนะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูว่าเป็นกรดจากการหายใจหรือว่าเป็นกรดจากการเผาผลาญนะคะ โดยเราจะดูดูที่ตัว bicarb นะคะ ซึ่งมีค่าปกตินะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก มิลลิโมล per ลิตรนะคะ ในผู้ป่วยรายนี้นะคะ มี bicarb นะคะ สิบแปดจุดเก้า มิลลิโมล per ลิตรนะคะ ซึ่งก็คือต่ำกว่าค่าปกติคือต่ำกว่า ยี่สิบสอง มิลลิโมล per ลิตรนะคะ แสดงถึงภาวะเลือดเป็นกรดจากการเผาผลาญค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูตัว base excess นะคะ ซึ่ง base excess มีค่าปกติอยู่ที่ ลบสองจุดสี่ ถึง สองจุดสาม มิลลิโมล per ลิตร ในผู้ป่วยรายนี้มีค่า base excess ลบหกจุดเก้า มิลลิโมล per ลิตรนะคะ ซึ่งก็ต่ำกว่าค่าปกติค่ะ คือต่ำกว่า ลบสองจุดสี่ แสดงถึงภาวะเลือดเป็นกรดจากการเผาผลาญนั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็จะมาดูว่าเลือดเป็นกรดจากการหายใจด้วยไหม แล้วก็มีการ compensate หรือยัง ก็คือมีการปรับชดเชยหรือยัง เราก็จะมาดูที่ตัว P เอ ซี โอ ทู นะคะ ซึ่งค่าปกติคือ สามสิบสี่ถึงสี่สิบห้า มิลลิเมตรประหลอดนะคะ ในผู้ป่วยรายนี้นะคะ พี เอ ซี โอ ทู นะคะ อยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้า มิลลิเมตรประหลอดนะคะ ซึ่งก็คืออยู่ในระหว่างค่าปกตินะคะ คืออยู่ระหว่าง สามสิบสี่ถึงสี่สิบห้า มิลลิเมตรประหลอด แสดงว่าผู้ป่วยรายนี้นะคะ ไม่มีภาวะเลือดเป็นกรดจากการหายใจ แล้วก็ร่างกายยังไม่ไม่ยังไม่มีการ compensate นะคะ เราก็จะแปลผลได้ว่า metabolic acidosis ก็คือมีภาวะเลือดเป็นกรดจากการเผาผลาญนั่นเองค่ะ แล้วก็อาจจะแปลผลอีกอย่างก็คือ metabolic acidosis with uncompensated นะคะ ต่อไปเราก็จะดูตัว พี เอ ซี โอ ทู นะคะ ซึ่งมีค่าปกติคือ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย มิลลิเมตรประหลอดนะคะ ในผู้ป่วยรายนี้นะคะ มีค่า P พี เอ โอ ทู นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสอง มิลลิเมตรประหลอดนะคะ ก็คือไม่มีภาวะ hypoxia ค่ะ แต่ว่าผู้ป่วยรายนี้นะคะ on อ่า ven on อ่าเครื่องช่วยหายใจก็คือ on ventilator นะคะ จึงไม่สามารถประเมินจากค่า พี เอ โอ ทู ได้นะคะ เนื่องจากผู้ป่วยนะคะได้รับออกซิเจนจากเครื่องช่วยหายใจ เราก็จะประเมินได้จากค่า พี เอฟ ratio นะคะ อ่าซึ่งค่า P F ratio ก็คือจะหาได้จาก P A O ทู หารด้วย F I O ทู นะคะ ในผู้ป่วยรายนี้นะคะ มีค่า P A O ทู คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสอง ส่วน F I O ทู คือ ศูนย์จุดเก้า ก็เอามาหารกันนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสอง หารด้วย F I O ทู คือ ศูนย์จุดเก้า จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดห้าห้า นะคะ ก็จะอ่าซึ่งค่า P F ratio ก็คือค่าปกติก็คือ สามร้อย ถึง ห้าร้อย ถ้าน้อยกว่า สามร้อย คือมี abnormal gas exchange ถ้าน้อยกว่า สองร้อย ก็คือมี severe hypoxia ในผู้ป่วยรายนี้นะคะ มีค่า P F ratio ก็คือ หนึ่งร้อยอ่าหนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดห้าห้า ก็คือน้อยกว่า สองร้อย ก็จะแปลผลได้ว่ามีภาวะ severe hypoxia ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวันอีกเวลาวันที่ สิบห้า ของเวลา หกโมงเช้าเหมือนกันค่ะ ก็จะแปลเหมือนเหมือนกันเลยค่ะ ก็จะดูเริ่มจากตัว pH ก่อน pH ค่าปกติคือ เจ็ดจุดสามห้า ถึง เจ็ดจุดสี่ห้า ผู้ป่วยรายนี้มีค่า pH เจ็ดจุดสามศูนย์ห้า ก็คือมีค่าต่ำกว่าค่าปกติ คือต่ำกว่า เจ็ดจุดสามห้า ก็คือมีภาวะเลือดเป็นกรด ต่อมาเราก็จะดูว่าเลือดเป็นกรดจากการหายใจหรือว่าจากการเผาผลาญเราก็จะดูตัว bicarb bicarb ค่าปกติก็คือ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก มิลลิโมล per ลิตร ในผู้ป่วยรายนี้มีค่า bicarb อยู่ที่ สิบเก้าจุดสอง มิลลิโมล per ลิตร ซึ่งมีค่าต่ำกว่าค่าปกติคือต่ำกว่า ยี่สิบสอง มิลลิโมล per ลิตร ก็คือมีภาวะเลือดเป็นกรดจากการเผาผลาญ แล้วก็จะมาดูตัว bicarb เอ้ย ตัว base excess ค่ะ base excess ก็คือมีค่าปกติลบ สองจุดสี่ ถึง สองจุดสาม มิลลิโมล per ลิตร ในผู้ป่วยรายนี้มีค่า base excess อยู่ที่ลบ หกจุดเจ็ด มิลลิโมล per ลิตร ก็คือมีค่าต่ำกว่าค่าปกติ คือต่ำกว่าลบ สองจุดสี่ มิลลิโมล per ลิตร ก็แปลผลได้ว่ามีภาวะเลือดเป็นกรดจากการเผาผลาญ จากนั้นก็จะมาดูว่าเลือดเป็นกรดจากการหายใจด้วยไหม แล้วก็ร่างกายมีการ compensate หรือยัง ก็จะดูที่ตัว P A C O ทู ซึ่งมีค่าปกติคือ สามสิบสี่ถึงสี่สิบห้า มิลลิเมตรมิลลิเมตรประหลอด ในผู้ป่วยรายนี้มีค่า P A C O ทู อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหก มิลลิเมตรประหลอด ซึ่งก็คืออยู่ในค่าปกติ คืออยู่ในระหว่าง สามสิบสี่ถึงสี่สิบห้า มิลลิเมตรประหลอด ก็คือร่างไม่มีภาวะเลือดเป็นกรดจากการหายใจ แล้วก็ร่างกายยังไม่มีการอันไม่มีการ compensate นะคะ เราก็จะแปลผลได้ว่าเป็น metabolic acidosis with uncompensated นะคะ เราเราก็จะมาดู P S P A O ทู P A O ทู ก็คือค่าปกติคือ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย มิลลิเมตรประหลอด ของผู้ป่วยรายนี้ได้ค่า P A O ทู ร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดเจ็ด มิลลิเมตรประหลอด ก็คือไม่มีภาวะ hypoxia นะคะ แต่ว่าผู้ป่วยรายนี้นะคะ ไม่สามารถประเมินได้จาก พี เอ โอ ทู อ่าเนื่องจากผู้ป่วยนั้นได้อ่ะ on ventilator จึงอ่าเพราะว่า on ventilator ก็คือจะได้รับรับออกซิเจนจากการจากเครื่องช่วยหายใจ ก็จะประเมินได้จากค่าอ่า พี เอฟ ratio พี เอฟ ratio ก็ก็คือ พี เอ โอ ทู หารด้วย เอฟ ไอ โอ ทู ผู้ป่วยรายนี้มีค่า พี เอ โอ ทู คือ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดเจ็ด หารด้วย เอฟ ไอ โอ ทู ศูนย์จุดเก้า ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม พี เอฟ ratio ก็คือค่าปกติคือ สามร้อยถึงห้าร้อย น้อยกว่า สามร้อย คือ abnormal gas exchange น้อยกว่า สองร้อย คือ severe hypoxia ผู้ป่วยรายนี้มีค่า พี เอฟ ratio คือ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ก็คือน้อยกว่า สองร้อย แปลผลได้ว่า severe hypoxia อ่าเดี๋ยวเพื่อนก็จะแปลผลให้ดู สอง วันนะคะ มันก็จะแปลเป็น step step แบบนี้เลย ก็เพื่อนก็ว่าน่าจะพอเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ มันก็จะแปลเป็น step อย่างนี้ตอนแรกๆเพื่อนก็อ่ายังไม่เข้าใจก็แปลไปเรื่อยๆ หาหาค่า P อ่า arterial blood gas มาแปลแปลแปลเยอะๆมันก็จะเริ่มคล่องเริ่มคล่องนะคะ สรุปก็คือผู้ป่วยรายนี้ก็จะแปลผลได้ว่า metabolic acidosis with uncompensated with severe hypoxia นั่นเองค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแปลผล arterial blood gas นะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน มันก็ไม่อ่าไม่ยากไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะสำหรับเพื่อนก็คิดว่าถ้าเราอ่าเริ่มแรกมันก็จะอ่าแปลไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็จะยัง get ยังไม่ค่อย get เท่าไหร่มันก็จะงงๆแต่เวลาพอเราไปแปลเป็นทีละ step ทีละ step เป็นจำภาพเป็นของ paragraph มันก็จะให้เราจำภาพได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็ได้ trick มาจากอาจารย์ผู้สอนที่ขึ้นบอร์ดด้วยนะคะ แล้วก็อ่าเราก็จะแปลแล้วก็หาผล arterial blood gas มาแปลเยอะๆ มันก็จะเริ่มแปลคล่องแปลได้ไม่ยากเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคนที่สนใจหรือว่าคนที่เรียนสายทางการแพทย์ หรือว่าจะเป็นนักศึกษาพยาบาลแบบเพิร์นนะคะ ก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆที่ได้มาจากอาจารย์ที่ขึ้นบอร์ดด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> พอจะเข้าใจกันใช่ไหมคะทุกคนนั่นแหละค่ะ ก็ฝึกท่องแปลไปเรื่อยๆ มันก็จะคล่องเองนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปหน้าเพื่อนจะทำอะไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ